โอเค ต่อมา อี พี ที่สองนะคะ ขอก็ยังจะต้องว่าเหมือนเดิมว่า อันนี้จะเป็น challenge แต่ขอไม่เปิดหน้ากันแล้วกัน เปิดแค่ตาตัวเดียวก็พอ จะไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่าเธอก็คนเห็นคลิปไหมเห็นคลิปนั้นอะ คลิปแรกเลยของเขานะคะ จะเปิดหน้าแต่ว่าเปิดหน้านานนะ ทุกคนก็สามารถไปดูหน้าเราได้นะคะ จะเป็นแม่เรือนนะคะ ขออนุญาตให้เป็นแม่เรือนก็แล้วกัน แม่เรือนจะใส่สิ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะเป็นแม่เรือนบ้าง เย่แม่เรือนเขาทำยังไงกัน ยังไม่เสร็จกับทรงผมเนี่ย เราจะตัดเส้นของแม่เรือนค่ะ ถึงวินาทีที่เราจะต้องมาตัดเส้นของแม่เรือน ขอตัดอีกนิดนึงก็แล้วกัน ไม่ตัดยากนะเลย ว่าเราเป็นคนล่างเส้นขนาดนี้ จะตัดให้ยากไปทำไม เนาะ ถ้ามันตัดยากจริงๆ ก็ไม่ต้องตัดแล้วเนี่ย อย่าตัดเลยถ้าไม่ชอบการตัดเส้น แต่ถ้าไม่ชอบการตัดเส้นมากๆเนี่ย ก็อย่าตัดนะ เพราะคนอื่นเขาอุตส่าห์สั่งงานตัวเองให้ตัดเส้นสวยๆ แต่ตัวเองกลับมาตัดแบบขี้เหร่ขี้เหร่ให้คนอื่นนี่นะ แม่เรือนเจ้าจะทำยังไง ถ้าเจ้าตัดเส้นให้คุณลูกค้าแบบนี้ ฉันจะไล่คุณออก ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน